เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่งCoinนะครับครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆพี่น้องนะครับทั้งนักสะสมมือเก่าแล้วก็มือใหม่เพื่อนๆพี่น้องเข้ามาทักทายพูดคุยกันนะครับแล้วก็ต้องขอประทานโทษด้วยในกรณีที่ส่งรูปภาพมาแล้วตอบช้านะครับ ก็อย่างที่แจ้งนะครับว่าเหรียญบางเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อนั้น บางทีก็มีส่งเข้ามานะครับหรือว่าหลายครั้งก็ ไม่ได้มีการส่งเข้ามาแต่ว่าให้มีการมาช่วยประเมินก็อาจจะตอบช้าไปบ้างนะครับเพราะว่าวันหนึ่งจะมีเพื่อนๆพี่น้องส่งมาเป็นหลายร้อยข้อความนะครับแต่ก็จะพยายามปรับปรุงในเรื่องนี้ตอบเพื่อนๆพี่น้องให้ได้เร็วที่สุดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึง เหรียญที่เป็นดาวค้างฟ้า อีก3เหรียญ3พ.ศ.นะครับซึ่งก็ต้องบอกกับเพื่อนๆพี่น้องว่าราคาเฉียดล้านแล้วปัจจุบันนี้ราคาเฉียดล้านแล้วนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ครูโด่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญแรกกันก่อนเลยนะครับสำหรับเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงวันนี้ก็จะเป็นเหรียญ10 บาทนะครับเหรียญ10 บาทของในหลวงรัชกาลที่9นะครับ ทั้ง3เหรียญ3พ.ศ.นี่ถือว่าเป็นดาวค้างฟ้าแล้วก็เป็นเหรียญ หายากสุดๆเลยเริ่มจากนะครับเหรียญแรกจะเป็นเหรียญ10 บาทของในหลวงรัชกาลที่9นะครับพระเศียรเล็กสำหรับเหรียญนี้นะครับจะเป็นปีพุทธศักราช2533นะครับสำหรับเหรียญปีพุทธศักราช2533นี่แล้วก็เป็นเหรียญที่หายากด้วยเมื่อตอนต้นปีนะครับมีการเปลี่ยนมือนะครับแล้วก็มีข่าวออกมาว่ามีการซื้อไปอยู่ที่ประมาณ 700,000 บาทสำหรับเหรียญ10 บาทปี 2533 นะครับปัจจุบันนี้ราคาก็ขยับขึ้นนะครับทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนมือจากอีกคนนึงไปคนนึงราคาจะพุ่งสูงขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทปี 2533 กับจำนวนการผลิตเพียงแค่100 เหรียญเพราะฉะนั้นเหรียญ ตัวนี้เป็นเหรียญที่เราก็ต้องบอกว่าเราเนี่ย โอกาสที่จะได้มาครอบครองเนี่ยอย่างพวกเราเนี่ยก็ค่อนข้างยากนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในนักสะสมรุ่นใหญ่ๆมือหนักๆกระเป๋าหนักๆกันหมดแล้วนะครับแต่อย่างน้อยเราก็รู้กันว่าเหรียญแบบนี้ปัจจุบันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครูโด่งยังเชื่อว่านะครับประมาณปลายปีดีไม่ดีอาจจะถึงเฉียดล้านบาทเลยก็ได้สำหรับเหรียญ10 บาทปี 2533 เดี๋ยวมาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็ต้องบอกกับเพื่อนๆพี่น้องว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ ราคา น่าสนใจเลยสำหรับเหรียญนี้นะครับนั่นก็คือเหรียญ10 บาทปี 2531 ดูนะครับ เหรียญ10 บาทปี 2531 นะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่เป็นดาวค้างฟ้า ถ้าเราดูให้ดีนะครับตอนนี้ราคาไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับปี 2531 กับจำนวนการผลิตไม่มากนะครับ 60,200 เหรียญแล้วก็ถือว่าเป็นเหรียญปีแรกรุ่นแรกของในหลวงรัชกาลที่9ด้วยที่ผลิตเป็นเหรียญ10 บาทนะครับราคาที่มีเล่นกันอยู่นะครับที่เท่าที่ครูโด่งเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็น อยู่ในแพ็คสีเขียวหรือว่าแพ็คสีน้ำเงินนะครับราคาจะอยู่ที่ 1,200 1,300 หรือว่าเหรียญตัวเปล่าๆที่ไม่มีแพ็คกลมอะไรเนี่ยครับก็จะอยู่ ที่ 1,000 บาทนะครับ 1,001 บาท 1,100 คือเท่าที่เห็นคือยังไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทเลยเพราะฉะนั้นเหรียญนี้จึงเป็นเหรียญที่ ดาวค้างฟ้าคือไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆพี่น้องมีโอกาสได้เหรียญนี้นะครับได้ครอบครองเหรียญนี้โดยการซื้อเอาไว้ สัก900 บาทถึง 1,000 บาทมีโอกาสเก็บได้เก็บเลยนะครับสำหรับเหรียญพ.ศ.นี้เพราะว่าแนวโน้มราคาก็จะขยับ สูงขึ้นอีกนะครับสำหรับเหรียญปี 2531 เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญนี้จะเป็นปี นี่นะครับเหรียญ10 บาทเหมือนกันครับสำหรับเหรียญนี้จะเป็นปีพุทธศักราช 2541 เหรียญปี 2541 ทำไมครูโด่งถึงบอกเป็นดาวค้างฟ้าอีกหนึ่งเหรียญไปแล้วนะครับจากเมื่อปี 2 ปีที่แล้วที่ครูโด่งเคยทำคลิปมานะครับว่าเหรียญนี้จะมีราคา ช่วงนั้นก็โดนคอมเมนต์มาค่อนข้างเยอะนะครับว่ามีการปั่นราคาบ้างปั่นเป็นจักรยานเลยบ้างอะไรบ้าง แต่ปัจจุบันนี้ถ้าเพื่อนๆพี่น้องเห็นนะครับ เหรียญนี้ถ้าขายตาม Facebook หรือว่าตามกลุ่มต่างๆนะครับราคาเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่100ถึง150 บาทนะครับเฉลี่ยแล้ว100ถึง150 บาทแต่เมื่อวานของครูโด่งไปเดินเล่นที่สำโรงนะครับอิมพีเรียลสำโรงมาชั้นบนสุดก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นแผงพระนะครับครูโด่งไปเดินดูนะครับเหรียญปี 2541 ตอนนี้เขาขายอยู่ที่150 บาทถึง200 บาทนะครับตามแผงพระเพราะฉะนั้นเหรียญนี้จึงเป็นเหรียญที่ เป็นดาวค้างฟ้าอีก1เหรียญนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆแนะนำนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆพี่น้องซื้อได้ในราคาต่ำกว่า100บาทซื้อหามาได้ก็ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าสนใจนี่คือทั้ง3เหรียญ3พ.ศ.นะครับที่ครูโด่งอยากจะบอกกับเพื่อนๆพี่น้องว่าราคาขยับขึ้นตลอดเลยนะครับสำหรับ3เหรียญ3พ.ศ.นี้ถือว่าเป็นดาวค้างฟ้าครูโด่งแนะนำครับปี 2531 และปี 2541 ถ้ามีโอกาสเก็บได้เก็บนะครับเพราะว่าราคาขยับขึ้นอีกแน่นอนครับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับก็คาดหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครูโด่งด้วยเพื่อเป็นกำลังใจคลิปนี้สวัสดีขอบคุณครับ
언젠가부터였을까. 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져. Something in my heart 이 맘 전하고 싶어. Then you be my valentine.